เอาละครับ มื้อนี้สิพามาเที่ยวธรรมชาติครับ มื้อนี้เลาะ บ่าวเฒ่าขาเลาะ มื้อนี้เลาะมาเที่ยวเบิ่งธรรมชาติที่วัดถ้ำใหญ่พรหมวิหารนะครับ โอ้ อันนี้จะเป็นชั้นเทิงนะครับ ชั้นเทิงชั้นวัดถ้ำใหญ่ ด้านใต้นี่ก็จะเป็นศาลานะครับ เพิ่นจะเฮ็ดศาลาไว้ใต้ถ้ำนะครับ เวลาฝนตก ตัวลงมาก็ใส่หลังคา ทางใต้จะเป็น แต่ก่อนเป็นถ้ำโบราณ ครูบาอาจารย์เพิ่นจะมาพักอยู่ในถ้ำยาวตรงนี้นะครับ เพิ่นจะมาบำเพ็ญภาวนาสายพระกรรมฐาน เพิ่นออกธุดงค์มาเห็นตั้งแต่สมัยหลายปีแล้วล่ะ จื่อบ่ได้ ก็เลยมาเฮ็ดที่พักบำเพ็ญภาวนา หาหม่องสงบนะครับ นี่คือสายพระกรรมฐานนะ ปัจจุบันนี้เพิ่นก็เลยมาแต่งเป็นศาลาฉันข้าวอยู่ใต้เงือบถ้ำครับนะ สังเกตเบิ่ง ปู้นชั้นเทิงครับ แต่ก่อนนี่บ่มีศาลาดอกครับ มีตั้งแต่เงือบหินยาวนะครับ เงือบหินยาวก็เลย เพิ่นเลยมาแต่งเป็นอาศัยธรรมชาติอยู่ บำเพ็ญภาวนา เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งชั้นเทิงนะครับ บรรยากาศธรรมชาติก็สวยงาม อันนี้เป็นบันได นี่คนนี้เป็นหน้าผา เป็นช่องหิน ช่องหินเพิ่นก็มาเฮ็ดทางเดินตามช่องหินลงมา นี่ธรรมชาติตกแต่งไว้แล้ว เพิ่นก็มาเสริมเติมแต่ง นี่ยาย อันนี้คนก็มาเที่ยว อันนี้มาแต่ไสยาย
มาแต่ตัดฟ้าทะลายโจร
โอ้ สมุนไพรก็หลาย เรามาหาฟ้าทะลายโจรว่าซั่น มาตัดฟ้าทะลายโจรเราไปเฮ็ดสมุนไพรเพิ่น มาหาสิพาเราเบิ่งธรรมชาติครับ โอ้ สมุนไพรก็มีอีหลี อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าชาฤาษีว่าซั่น เป็นอายุวัฒนะว่าซั่น อีพุกน้อย มันก็มาเกิดที่ซอกหินกับธรรมชาติ ซุ่มอยู่ไสมันก็เกิดอยู่หั่น คือธรรมชาตินะครับ พาเบิ่งธรรมชาติตกแต่งสวยงาม ทางเส้นนี้ เพิ่นเฮ็ดบันไดขึ้นไปชั้นเทิง นะครับ มีชั้นเทิงพร้อม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศชั้นเทิงนำ ก็สิย่าง ไปนี่แหละครับ ไปนำซอกหิน ที่เพิ่นตกแต่ง ทางไว้ ไปมาสะดวก โอ้ เบิ่งไฟนี่ เป็นม่านธรรมชาติ จักฮากไม้อิหยัง หย่อนลงมาเป็นธรรมชาติของ หิน โอ้ คาดว่าสมุนไพรก็สิมีหลายอย่าง นะครับ เป็นดงสมุนไพรแต่เก่า เบิ่งฝั่งทางนี้ครับ ฝนตกมาก็ต้นไม้ก็เขียวชอุ่ม เกาะนำหน้าผานำก้อนหินไป โดยธรรมชาติ ขึ้นมานี่มันจะมีแง่ อ้าว อันนี้ก็เป็นทาง แยกไปอีกเส้นทางหนึ่ง สิพาขึ้นไปเบิ่งชั้นเทิงซะก่อน ฮากไม้นี่ก็ นี่จันผา เกิดอยู่หน้าผา เพิ่นเลยเอิ้นจันผา ฮากมันสิยั่งลงมาจั่งซี้ล่ะครับ เพิ่นก็ว่าเป็นสมุนไพรคือกัน โอ้ เอาขึ้นมาชั้นเทิง ชั้นนี้แล้ว อึบ ทางพี้ก็มีถนนคือกัน เพิ่นบูรณะ ให้ไปมาสะดวก เป็นถนนคอนกรีตเลย นี่ก็ขึ้นลง นี่ทางลงนะครับ ที่ขึ้นมาเมื่อกี้นี่ก็ลงนี่ละเบิ่ง ย่างขึ้นมาขึ้นฮอดชั้นเทิงแล้ว โอ้ ชันเติบ พาเบิ่งธรรมชาติ ซะก่อนครับ ทางเส้นนี้ จะขึ้นมานี้ พื้นที่ตรงนี้เพิ่นว่ามันประมาณ 80 ไร่ แต่เพิ่นก็เฮ็ดเป็นแนวเขต พร้อมกำแพงไว้เบิดแล้วว่าซั่น เป็นสถานที่อันสงบ เพิ่นว่ามีอ่างน้ำอยู่ทางเทิง อ่างน้ำอ่างนั่นก็สิเป็นอ่าง ศักดิ์สิทธิ์ว่าซั่น เอา ต่อไปนี่ก็สิไปเบิ่งรอเบิ่งอ่างน้ำ บ่รู้ว่ามันจะมีหยังแน่นะครับ